สวัสดี ผมอยากเล่าเจอครั้งที่สองอีกแล้วในวันนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ผมจะมาแถม ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ยัยตัวแสบแอบน่ารักนางโทโระเรื่องเนี้ยผมขอพูดสักทีเถอะ <laughs> คือไม่ได้พูดเลยเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเข้าวงการอนิเมะอย่างเต็มตัว แล้วก็มาหลงใหลในเกี่ยวกับอนิเมะพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อผมมากๆ มันจะพูดถึงไม่ได้เลย ผมขอพูดหน่อยก่อนที่มันจะถึงซีซั่นสอง ซีซั่นสองเนี่ยจะเริ่มฉายเดือนมกราในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เพราะงั้นมันก็ยังอีกหลายเดือนเดี๋ยวผมออกมาพูดอีกทีนึง แต่อันนี้จะมาพูดสั้นๆ มาพูดถึงไอ้เรื่องนี้กันก่อน คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยความประทับใจก่อนเลยก็คือเกี่ยวกับตัวของนาโทโระเอง ก็คือตัวของนาโทโระเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆ คือน่ารักมากๆเลยนะ ผมถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกว่าเออมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าน่ารักโคตรๆ แต่ คือถ้าเกิดว่าอันนี้คือส่วนตัวนะ ผมเป็น อ่าถ้าสเปคของผมมันจะขาวๆหน่อย อย่างนาโทโระเนี่ยคือความเป็นจริงอะนาโทโระ ผิวขาวนะ ผิวขาว แต่นาโทโระเนี่ยไปแบบเหมือนอาบแดดอะอาบแดด อืม คืออาบแดดจึงเป็นผิวแทนนะเออ เป็นผิวแทนไปเลย ผมมองว่า เออ มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ เอาแบบ <laughs> อาสี ผิวขาวนั่นแหละนะ เออ ผมไม่รู้เหมือน ผมยังคิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่า ตอนนาโทผิวขาวเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อาจจะน่ารักทวีคูณ แต่แบบเนี้ยคนก็ชอบเยอะนะ เออ ผมส่วนหนึ่งผมก็ยังชอบเป็นเพราะ ด้วยหน้าตาหรือการทำทรงผมอะไรต่างๆของนาโทเนี่ยมัน มันน่ารัก <laughs> มันน่ารัก มันไม่เชิงกับสาวเกลอะไรพวกนั้นมันไม่เชิงสาวเกเร แบบไม่ได้เกเรเกินไปอ่ะ ผมเห็นก็ยังช่วยเหลือรุ่นพี่อะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ไปรังแกคนอื่น ก็แค่อยู่กับแบบคุยเพื่อนอยู่กับเพื่อน ไม่ได้ไปพวกเอ้ยรังแกผู้ชาย เออ มันไม่ใช่ นาโทไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะฮะ เป็นแค่แบบ ยังไงอ่ะ เออ ช่างมันได้กัน คือ นาโทเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ก็อาจจะติดตามตัวของนาโทนะ อย่างตัวนาโทเนี่ยคนรู้จักกันทั่วโลกรู้จักกันเยอะมาก ติดตามมันเยอะมากนะฮะ แต่ด้วยผลงานอนิเมะเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไร อย่างใน Twitter คนติดตามเรื่องนี้เพียงแค่ ห้าหมื่น ผมคิดว่ามันเยอะนะ แต่พอไปเจอเรื่องอื่นเข้าไป โอ้โห อันนี้ถือว่าน้อย ห้าหมื่น นี้ถือว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ยังถือว่า เออ คนชอบในปริมาณหนึ่ง ไม่ได้ชอบหวือหวาอะไร แต่ที่ชอบจริงๆก็น่าจะเป็นตัวของนาโทโระที่มันเป็นจุดเด่นแต่ส่วนของเนื้อหาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เป็นเพราะมันเป็นแนวกับชีวิตประจำวันสักมากกว่านะฮะ อย่างตัวรุ่นพี่เนี่ยก็เป็นประเด็นมากพอสมควรอย่าง รุ่นพี่ <laughs> ไม่รู้ชื่อ คือ ไม่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำชื่อว่าอะไรอะขณะผมอ่านมังงะผมเคยเห็นอยู่นะถ้าจะไม่ผิดแต่จำชื่อไม่ได้ คือ รุ่นพี่เนี่ย โดนด่าเกี่ยวกับว่าจะขี้ป๊อตไปไหนขี้แบบขี้กลัวไอ้ก็ยังไงอะกากกากเกิน ขนาดผู้หญิง เด็กผู้หญิงรุกขนาดนั้นเนี่ยทำไมถึงยังกลัวกลัวขี้กลัวอะไรขนาดนั้น อันนี้ผมก็มองว่าเออคุณไม่ควรที่จะด่าคนอื่นแบบนี้นะคุณอาจจะกล้าแต่บางคนจริงๆเนี่ยเขาไม่กล้าจริงๆนะเออผมส่วนหนึ่งผมก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่กล้าเหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอแบบนางแบบ <laughs> แบบที่รุ่นพี่โดนอ่ะผมก็อายอายนะเออมันจู่ๆมีเด็กผู้หญิงน่ารักเข้ามาแกล้งอะไรประมาณเนี้ย เจอกันแค่วันสองวันแต่เข้ามาแกล้งแบบแกล้งหนักแล้วนะเออแกล้งดุมาก ตอนผมดูความครั้งแรกนะความรู้สึกของผมเนี่ยผมเห็นใจรุ่นพี่ด้วยซ้ำ ว่าเออทำไมรุ่นพี่ถึงโดนนาโทแกล้งแรงขนาดนี้ผมคิดในหัวเลยด้วยซ้ำว่านาโทแกล้งแรงไปคือแกล้งแรง เกือบทุกอย่างเลยคือแกล้งแรงเกินไปจึงรุ่นพี่ร้องเลยนะ มันก็ทำเกินไป แล้วตัวของนาโทเนี่ยตอนแกล้งรุ่นพี่เสร็จอ่าตัวของอนิเมะหรือมังงะเนี่ยก็จะให้เห็นด้วยว่านาโทก็รู้สึกผิดเหมือนกันว่าเออแกล้งแรงไปหรือเปล่าคือทุกครั้งที่ นาโทไปแกล้งรุ่นพี่เนี่ยตัวเองก็จะรู้สึกผิดตอนกลับเหมือนกันว่าเออตัวเองแกล้งแรงไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเอออย่างน้อยนาโทก็ยังรู้สึกผิดนะ แล้วตอนผมอ่านมังงะ ตอนมาเล่มหลังๆตอนหลังๆจะแกล้งน้อยมากคือแทบไม่แกล้งเลยจะเป็นแนวกับ แนวเป็นยังไงเกี่ยวกับคำพูดซะมากกว่าซึ่งคำพูดเนี่ยมันไม่ได้แรงเลยนะ อย่างตอนที่ไปศาลเจ้าอันนี้ผมไม่ขึ้นภาพประกอบไปกันนะ อยู่ประมาณเล่มที่สิบถ้าจะไม่ผิดหรือเล่มที่เก้าอะ เอออยู่ประมาณนั่นแหละ เป็นตอนที่รุ่นพี่ไปกับนาโทไปที่ศาลเจ้าแล้วก็ไปขอพร ซึ่งรุ่นพี่ก็ขอเกี่ยวกับเรื่องเรียนอะไรเนี่ย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่นาโทเนี่ย คือขอว่าให้รุ่นพี่เนี่ยมาเป็น มาเป็นผัว <laughs> ให้มาเป็นเจ้าชาย อ่าเจ้าบ่าวของนาโทโระมาแต่งงานนะเออขอให้แต่งงานกันนะ นาโทโระก็พูดแกล้งไปว่าเออฉันขอให้รุ่นพี่ แต่งงานกับฉัน เดี๋ยวรุ่นพี่มันก็เฮ้ยเธอพูดจริงเหรอ ฉัน อย่ามาแกล้งกันหน่อยนะนาโทโระก็พูดไปว่าเออ แกล้งกันนะใครจะไปแต่งงานกับรุ่นพี่ เดี๋ยวเชื่อไหมฮะคำพูด <laughs> คือผมเชื่อว่านาโทโระขอแบบนั้นจริงๆนะเออนาโทโระขอแบบนั้นจริงๆขอว่าขอแต่งงานกับรุ่นพี่ อ๋อมันก็เออแกล้งเขินๆไปซึ่งเนื้อเรื่องกังๆเนี่ยมันจะไม่แกล้งแรงเท่า เท่าแรกๆเลยคือเล่มหนึ่งถึงเล่มที่หก อันนั้นอาจจะแกล้งแรงๆหน่อยแต่มาช่วงหลังๆเนี่ย มันจะแทบไม่แกล้งแรงอะไรเลยมันจะเป็นแนวชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำนะว่ารุ่นพี่กับนาโทโร่เนี่ยไปเจออะไรมาบ้างเออต้องแข่ง อ่าเทควันโด นาโทโร่ท้ารุ่นพี่ว่าถ้านาโทโร่เนี่ยชนะ ก็จะ ขอว่าให้รุ่นพี่จูบให้หน่อยอันนี้คือนาโทโร่สัญญานะสัญญาแบบไม่ได้สัญญาแกล้งๆนะคือพูดเลยว่าเออถ้าเกิดว่า หนูเนี่ยชนะอ่าการแข่ง เทควันโดเนี่ย ฉันขอจูบของรุ่นพี่นะคือให้รุ่นพี่มาจูบ เออผมรู้สึกว่ามันอียาอุ้ยยา เดี๋ยว ไม่ได้พูดแบบเอ้ยฉันแกล้งกันนะอันนี้ไม่ได้พูดพูดว่าขอจูบรุ่นพี่เสร็จ ก็เดินหนีเลย ไอ้แบบเฮ้ย แต่สิ่งที่ผมสงสัยเฮ้ยรุ่นพี่ยังไม่รู้ตัวเหรอเขาชอบอ่ะมันขอจูบเลยนะทำไมอ่ะทำไมถึงไม่รู้ตัวมันขอจูบเลยนะ มันขอจูบเลยนะสาภาพรักเลย <laughs> ทำไมถึงไม่รู้ตัวนั่นแหละคือสิ่งที่ ผมยังคาใจถึงตอนนี้ แต่ในมังงะมันก็ไปถึง อันนี้คือแบบที่ผมอ่านภาษาอังกฤษนะผมอ่านภาษาอังกฤษในแบบ ภาษาไทยเนี่ยฉบับไทยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะหนุกมันไม่ค่อยที่จะสนุกเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ซื้อต่อนะฮะ ก็เป็นเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษแล้ว เพราะงั้นไม่ไม่ต้องอ่านซื้อภาษาไทยหรอกเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษแล้วกูเนื้อเรื่องแล้ว ไม่ต้องมาซื้อให้เปลืองเงินอยู่ ผมก็มาพูดประมาณนี้แหละเนื้อเรื่อง อ่าคร่าวๆกับความคิดส่วนตัวของผมว่าผมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ประมาณนั้นแหละจะกุดๆไปเยอะหน่อย อ่าขอพูดสรุปอีกครั้งก็อย่างรุ่นพี่เนี่ยเป็นคนขี้ขี้กลัวขี้อายก็ง่ายๆคือกาก แต่ก็อย่าไปด่ารุ่นพี่เป็นเพราะมันมีคนแบบนี้จริงๆเออถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเป็นแบบรุ่นพี่เนี่ยก็อย่ามาพูดนะเป็นเพราะคุณเป็นคนกล้าไอ้ขี้เก๊ก <laughs> ขี้เก๊กส่วนหน้าโทโร่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะแกล้งแรงแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มหลังๆมังงะนะ หลังๆเนี่ยแกล้งแทบไม่แกล้งเลยด้วยซ้ำคือจะเหมือนใช้ชีวิตประจำวัน slow life เลยมันเลยที่จะต่างกว่าช่วงแรกๆผมมองว่ามันยังไงอะมันก็เออมันสมเหตุสมผลนะเป็นเพราะมันไม่สมควรที่จะแกล้งตลอดเวลาหรือเปล่ามันก็ควรที่จะเออดูสนิทมากขึ้นรุ่นพี่มีการพัฒนามากขึ้นมาก <laughs> การพัฒนามากขึ้น ว่าตอนแรกๆเนี่ยคือรุ่นพี่ขี้กลัวอายมากๆไม่กล้าทำอะไรเลยแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยรุ่นพี่ค่อนข้างที่จะกล้ามากๆเลยนะเออถ้าเกิดว่าใครได้อ่านมังงะเนี่ยช่วงหลังๆรุ่นพี่จะเป็นคนที่คิด แบบ กล้ามากๆเลยนะเวลาคิดอะไรได้ก็จะทำทันทีไอ้ประมาณนี้จะมีดีเลย์นิดหน่อย ก็ส่วนใหญ่จะกล้ามากแล้ว ไอ้ก็ ส่วนนาโทโระก็เออน่ารัก <laughs> น่ารักไอ้ก็ แกล้งน้อยลง จะมาเน้นเกี่ยวกับจีบรุ่นพี่ซะมากกว่าโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยขอโทษที่หลุดไปเยอะเลยถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนผมนะ เอ้ยฟังไม่รู้เรื่องอะถ้าใครอยากสนับสนุนผม True Wallet ใต้ล่างคลิปนี้ให้มีไฟ